จักรพรรดิองค์นี้ทรงตาลาย คิดว่ามือตัวเองคือกรงเล็บมังกร เตรียมจัดการมัน ในเวลาอันตรายนี้เจ้าชายหลี่ปานก็เข้ามาคว้าดาบจักรพรรดิจักรพรรดิไม่คาดคิดว่าเจ้าชายคือมังกร จึงยกดาบขึ้นทันที เจ้าชายไม่กล้าที่จะลงมือทำได้เพียงหลบหลีก แต่องค์จักรพรรดิทรงตาพร่าลงมือเหมือนไม่แคร์อะไร แต่เจ้าชายกระเด็นไป เมื่อจักรพรรดิกำลังจะแทงเจ้าชาย เนื้อที่ของยามเตะดาบแต่ตอนนี้จักรพรรดิเห็นทุกคนเป็นมังกร กระโดดเตะลอยไป เจ้าชายเห็นจักรพรรดิกำลังตกอยู่ในอันตราย เลยรีบวิ่งไปต่อหน้าจักรพรรดิทันที ไปขัดขวางการโจมตีของจักรพรรดิแต่เพราะมีพลังไม่เท่ากับจักรพรรดิเลยถูกจักรพรรดิเฆี่ยนตีอย่างรุนแรง จักรพรรดิบีบคอเจ้าชาย ดันไปบนเสา อยากบีบคอแกให้ตาย ในช่วงเวลาอันตราย เลือดของเจ้าชายน้อยไหลบนมือของจักรพรรดิให้จักรพรรดิกลับมีสติอีกครั้ง พ่อหลวง พระราชบุตรจักรพรรดิจำอะไรไม่ได้ เพราะเมื่อ10 ปีที่แล้ว เพื่อประโยชน์ของตนเองจึงทรยศ สังหารเผ่าราชามังกรเพื่อทำให้โลกสงบ หลังจากเข่นฆ่าเผ่ามังกรจักรพรรดิมีฝันร้ายทุกวัน แต่ไม่ใช่ด้วยเหตุผลนั้นที่จะเพิกเฉยต่อเผ่าพันธุ์มังกร และสั่งให้สังหารหมู่ทั้งตระกูล หลังจากที่ออกคำสั่งแล้วว่าเผ่ามังกรเป็นเผ่าปีศาจการฆ่าสัตว์มีความรู้สึก ทุกคนได้ยินไหม ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงตระกูลมังกรทั้งนั้น แต่เด็กคนนี้กล้าที่จะกล้า เอารูปวาดมังกรแล้วไปทุกที่ ทีมสังหารมังกรไปลาดตระเวน เห็นรูปวาดของเหงียนเปา ก็หยิบดาบยาว 40 เซนขึ้นมาทันที เตรียมลงมือจัดการเหงียนเปา เหงียนเปากลัวแล้ววิ่งหนี ทีมสังหารมังกรก็ไล่ตามไป เหงียนเปาตื่นตระหนกและวิ่งหนี พอวิ่งไปที่หุบเขา แต่โชคไม่ดีลื่นก้อนหิน ตกลงมาจากภูเขา หลังจากที่รู้สึกตัว ฟ้าก็มืดแล้ว หุบเขาก็มืด ไม่เพียงแค่เย็นเฉียบถึงกระดูก แต่ยังมีสัตว์เดรัจฉานอีกนับไม่ถ้วน เหงียนเปาได้ยินเสียงสัตว์ร้าย กลัวจนฉี่รดกางเกง น้ำไหลลงพื้น ทำให้มีควันขึ้น เหงียนเปาไม่กล้าอยู่ตรงนั้น เขาพาตัวเองวิ่งไปข้างหน้า ยังไปไหนไม่ได้ไกล แล้วย้ายก็มีเสียงที่น่ากลัวดังขึ้น มารตัวน้อยนี้เดินหลงอยู่ในหุบเขาที่เต็มไปด้วยหมอก ทันใดนั้นก็มีสัตว์ประหลาดปรากฏตัวขึ้น เหงียนเปากลัวจนวิ่งหนี เด็กหญิงมังกรตัวน้อยเหยียดหางออกแล้ว พลิกตัวไปมา ถามว่าคุณจะไปไหน เหงียนเปาสงสัย ใครเหรอที่กำลังพูดกับฉัน ฉันเอง เป็นคุณนั้นเอง ขอบคุณที่ปลดปล่อยฉันนะ ฉันชื่อเซียวหลินหลง มังกรน้อยตัวนี้เป็นลูกสาวที่มีค่าของราชามังกร ฉันชื่อเทลลิง หลง 10 ปีที่แล้ว ราชามังกรที่อยากปกป้องเซียวหลินหลง จึงพาเธอเข้าไปอยู่ในเปลือกไข่ ก่อนหน้านี้ปัสสาวะของเหงียนเปาทำให้ผนึกแตก เซียวหลินหลงจะชดใช้ให้เหงียนเปา จึงอยากเป็นเพื่อนกับเขา แต่ตั้งแต่เด็กฉันคิดว่ามังกรคือโยไค แต่เหงียนเปาไม่กล้าเป็นเพื่อนกับเธอ แต่เซียวหลินหลงตื้อคนมาก เหงียนเปาไล่เซียวหลินหลง ใช้หินขว้างใส่เธอ แต่เซียวหลินหลงคิดว่าหินที่เหงียนเปาขว้างใส่เป็นอาหาร เลยกินลงไปในท้อง เหงียนเปาทำอะไรไม่ถูกรีบวิ่งหนี เซียวหลินหลงตามหลังมาเรื่อยๆ เหงียนเปาเห็นว่าจึงปีนผ่านหุบเขา เซียวหลินหลงก็ตาม แต่ติดอยู่ในหิน เหงียนเปาเห็นว่าเซียวหลินหลงติดอยู่ เลยรีบวิ่งหนีทันที พอกลับบ้าน พ่อแม่เห็นเหงียนเปากลัวขนาดนี้ เลยกังวลมาก ถามว่าเจอกองทัพหมอผีหรือเปล่า ไม่ใช่กองทัพหมอผี แต่เป็นมังกร มันไล่ตามผม แล้วอยากเป็นเพื่อนกับผมอีก ลูกกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรเนี่ย พ่อแม่ไม่เชื่อในคำพูดของเหงียนเปา แต่ตอนนี้เซียวหลินหลงไล่ตามไปยังสถานที่นั่น เหงียนเปาชี้ออกไปนอกหน้าต่าง พ่อหันศีรษะไปดู ก็ไม่เห็นอะไรเลย ยิ่งทำให้ไม่เชื่อเหงียนเปา ทุกคนกลับห้องของตัวเองจนหมด เหงียนเปากลัวจึงปิดประตูไว้แน่น เซียวหลินหลงอยู่ข้างนอก คิดว่าตัวเองตัวใหญ่เกินไป ทำให้เหงียนเปาตกใจ จึงแปลงร่างเป็นเอวตัวเล็ก ลอยเข้าไปในบ้าน เห็นพ่อกำลังกินสตูเนื้อวัว สั่งสอนเหงียนเปาอย่างสนุกสนาน เซียวหลินโลเห็นลูกอมน้ำเต้า จึงอยากรู้อยากเห็นมาก เลยกินเข้าไปหนึ่งเส้น พอเห็นว่าก้านไม้ไผ่สะอาดหมดจด บอกว่าเหงียนเปากินหมดแล้ว เลยรีบไล่ตามเขาไป เซียวหลินโลเห็นผู้มีพระคุณของเขาจะทุบตี เลยบินเข้าไปในเสื้อผ้าของพ่อทันที พ่อรู้สึกคัน ผู้ชายคนนี้กำลังสั่งสอนลูกชายเหงียนเปา มีเอละหนึ่งตัวเข้าไปในเสื้อผ้าของเขา ทำให้รู้สึกคันตลอดเวลา พ่อถูกทรมาน วิ่งออกไปบอกให้ช่วย จู่ๆคบเพลิงในมือก็กลายเป็นแม่มด เผาบ้านพวกเขา พ่อจึงรู้สึกมีอาการคัน เรียกมินเชาไปดับไฟ แต่จะดับไฟได้อย่างไร ยังไร้ประโยชน์ เซียวหลินหลงที่ยืนอยู่ข้างๆเห็นแบบนี้ ก็รีบเป่าอากาศมังกร จู่ๆท้องฟ้าก็มืดครึ้ม หลังจากนั้นแล้วฝนก็ตก ไม่นานไฟก็ดับ พ่อและลูกชายของพวกเขายืนอยู่ที่เดิม วันถัดมา เหงียนเปากำลังก่อไฟ เซียวหลินหลงวิ่งเข้ามา ช่วยเหงียนเปาก่อกองไฟ แล้วทั้งสองคนก็ออกไป มาอบข้าวโพดด้วยกัน ใหญ่กว่านี้หน่อย ใหญ่กว่านี้อีกสักนิด
在元宝的催促下，包谷也被
ภายใต้การแนะนำของเหงียนเปา ข้าวโพดก็ไม่ทาน
没了着落。老爷就带着一
ทุกคนไม่กินข้าว พ่อพาทั้งครอบครัวมาโรงเตี๊ยม เพราะที่นี่มีลูกชายแมนดารินตัวใหญ่อยู่ทุกวันนี้ มาซื้อยานอนหลับ วิธีการรักษานี้ใช้เสือ หนังสือพิมพ์ หมี หมา ทำให้เป็น ว้าว ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีผลในเชิงบวก มันไม่เกี่ยวอะไรกับการนอนไม่หลับ เจ้าชายตามหาตลอดมา ก็ไม่รู้วิธีแก้นอนไม่หลับ เมื่อเตี๋ยวเปี้ยนกำลังจะบอกกับเจ้าชาย เพื่อจะแก้อาการนอนไม่หลับ พ่อมากับถังอันหนึ่ง บอกว่านี่คือยารักษาอาการนอนไม่หลับของบรรพบุรุษตน มินเชาแนะนำสักครู่ แล้วบอกผู้บังคับบัญชา สักพัก แต่พ่อยืนด้วยมือและเท้า ยาแผนโบราณสามชาวว่าอายุคนของเราถูกกำหนดโดยแพทย์ที่มีชื่อเสียง ปู่และพ่อของฉันเป็นทั้งหมอไทย เห็นว่าหัวหน้าไม่ยอมปล่อย แค่สับสน มินเชาไปด้านที่โดดเด่น นวดไหล่ให้เขา เจ้าชายหยิบถังยาขึ้นมาดู แค่เพิ่งเห็น ถามพ่อของฉัน เมื่อกี้คุณบอกว่าพ่อกับปู่คุณเป็นแพทย์ไทย เอออะครับ พ่อฉัน
哎，那当然了。
แน่นอนแล้วล่ะ โซเดอพระบอมโอรสาธิราชก็เพราะฉันช่วยคลอดลูกไง ฮะ